สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมสมาชิกช่องหวยลาวทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ นะครับก็ เมื่อวานนี้นะครับเรามาดูผลกันเลยนะครับสำหรับฮานอยนะครับฮานอยชุดรวมเนาะที่ผมลงให้ไปนะครับผลฮานอยพิเศษนะครับ ก็ออก281นะครับ44นะครับ ธรรมดานะครับออก551 48นะครับ VIP นะครับออก908นะครับ48นะครับ ซึ่งนะครับ มาแต่ฮานอยนะครับฮานอย VIP เนาะ VIP มาตรงๆเลยนะครับสำหรับฮานอยอื่นๆก็ไม่มานะครับ0มาหน่อยเดียวนะครับรูด0นะครับก็ เนาะ มา8 8มา3หน่อยเลยนะครับอันนี้ก็ เอาใหม่นะครับสำหรับหวยลาวนะครับผมดูเดือนผิดเนาะ <laughs> นะครับหวยลาวดูเดือนผิดนะครับที่ว่าออกแทนเนาะออกแทนนะครับผมไปดูของเดือนพฤศจิกายนนะครับที่จริงของเดือนธันวาคมนะครับออกนะครับออกทดแทนวันที่23นะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็20กว่าๆประมาณนี้นะครับหวยไทยหวยลาวนี่เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับเดี๋ยวนะครับแก้ตัวให้ใหม่นะครับเนาะบางท่านก็ ไม่ได้ยุ่งหรอกนะครับในงวดที่แล้วซึ่งผมบอกว่านะครับมันอาจจะหลุดนะครับมันก็หลุดจริงๆนะครับมันก็เคลื่อนไปจริงๆนะครับก็จาก43นะครับมันก็เลื่อนไปเป็น44นะครับแต่สังเกตนะครับเลขลาวผมนี้มันจะมักจะไปออกข้างล่างนะครับเนาะบางท่านก็จับทางถูกแล้วนะครับเน้นเฉพาะล่างอย่างเดียวเลยนะครับอาจจะตรงๆหรือไปก็กลับนะครับไปกลับก็ได้นะครับแล้วก็อาจจะเน้นล่างตรงๆนะครับเพราะว่ามันชอบออกล่างนะครับสูตรที่ผมได้มาก็ ผมเพิ่งทำสูตรหวยลาวนี้นะครับได้มาประมาณนี่แหละครับช่วงที่มันเข้าเรื่อยๆนะครับก็เริ่มทำมาประมาณ6หรือ7งวดนี้นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรหวยลาวนะครับก็ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับเนาะซึ่งก็คิดไปคิดมานั่นแหละครับคิดหลายคิดเยอะนะครับก็เลยได้สูตรนี้มานะครับด้วยความบังเอิญนี่ครับอันนี้ก็นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสิ่งนะครับต่างๆนะครับอาจจะ เกี่ยวข้องด้วยเนาะกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับที่ได้สูตรนี้มานะครับสูตรหวยลาวนะครับนะครับ ก็ใครมาถามซื้อสูตรนะครับไม่ขายครับเท่าไรก็ไม่ขายนะครับเนาะสูตรนี้นะครับหวยลาวก็อย่างน้อยๆมันก็ยังมาเด่นใช่ไหมครับมันมาเด่นแน่ๆเลยนะครับใน2ตัวนี้นะครับซึ่งมันกี่งวดแล้วนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับหวยลาวนี้นะครับก็ยังไงนะครับก็ รอดูนะครับในงวดหน้าจะมาไหมนะครับอันนี้ก็รอติดตามดูกันนะครับสำหรับนี่แหละครับในช่วงที่ไม่มีหวยลาวนะครับก็จะมีหวยฮานอยนะครับในชุดรวมเนาะ มาให้ดูกันนะครับซึ่งนะครับชุดรวมในวันนี้นะครับก็จะมีในเด่น7นะครับ แล้วก็เด่น6นะครับ เน้นรูดฟันตัวเดียวนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นในเด่น7นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับเด่น7รูด7ตัวเดียวเลยนะครับผม คิดว่านะครับน่าจะมีนะครับเด่น7นะครับ ไม่น้อย1หรือ2น้อยหรืออาจจะมา3น้อยเหมือนเด่น8วันนี้ก็ได้เด่น4วันนี้ก็มา3น้อย8ก็มา3น้อยนะครับพรุ่งนี้7จะมา3น้อยนะครับอันนี้มาไม่มาก็รอดูกันนะครับอาจจะจับเฉพาะฮานอยพิเศษนะครับก็ได้นะครับหรือปกติก็ได้นะครับหรือนะครับธรรมดามันก็คือกันตัวนี้หรือนะครับ VIP ก็ได้นะครับเนาะก็จับกันไปนะครับก็ใครที่ถามมาลาวสตาร์แล้วก็ลาว VIP หรือมีลาวอะไรอีกนะผมก็ไม่ทำนะครับผมทำแค่ลาวพัฒนาอย่างเดียวนะครับเนาะนะครับก็แค่นี้ก็พอนะครับเนาะอย่านะครับอย่าไปคิดเยอะอะไรนะครับเนาะเดี๋ยวหัวโหลกหัวหล่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมงอกหมดนะครับเนาะถ้าคิดไปเยอะนะครับเอาแค่พอที่เราไหวนะครับเนาะนะครับสำหรับหวยไทยนี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามดูกันนะครับในวันเสาร์นะครับช่วงประมาณ 18 นาฬิกานะครับเป็นต้นไปน่าจะได้ดูแล้วนะครับซึ่งผมคัดจากหลายๆสูตรนะครับมาให้ดูแล้วนะครับนะคู่ไม่เยอะเลยนะครับยังไงรอติดตามดูกันนะครับในวันเสาร์นะครับสำหรับฮานอยชุดรวมวันนี้นะครับ เด่น7นะครับแล้วก็เด่น6เนาะรูด7ตัวเดียวเลยนะครับจับคู่ก็จะเป็น71 72 73แล้วก็74นะครับ61 62 63แล้วก็64นะครับ8คู่เนาะ8คู่ที่ให้เน้นนะครับตัวกันก็จะเป็น70นะครับแล้วก็60นะครับผม3ตัวก็จะมี271 473 362นะครับซึ่งวันนี้ชุดนี้ผมชอบมากเลยนะครับซึ่งคิดว่ามันต้องมาสักน้อยแหละนะครับไม่น้อยไหนก็น้อยนึงนะครับไม่มาน้อยนึงก็2น้อย ไม่งั้นก็3น้อยนะครับเหมือนที่วันก่อนเนาะมาถึง3น้อยเลยนะครับอันนี้ก็ เราดูกันนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับในคลิปนี้ถ้ามีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับหากวาจาใดนะครับไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกท่านด้วยนะครับก็ อย่างว่าเนาะนะครับทำอะไรไปนะครับก็จะมีคนที่ชอบนะครับไม่ชอบนะครับปะปนกันไปนะครับถ้าท่านไหนไม่ชอบนะครับที่ผมให้แนวทางแบบนี้นะครับยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมหวยลาวนะครับได้ดูกันแน่นะครับในวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เดี๋ยวได้ดูกันนะครับก็จะกลับมานะครับได้ดูได้รับชมกันนะครับแล้วก็จะได้เฮงๆด้วยกันเนาะสำหรับหวยลาวนะครับก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ